วันนี้วันนี้เรื่องโคฟังก์ชันนะ ถ้ามันตกอย่างนี้ ตกเขาเรียกว่ามุมดิ่ง ถ้าตกดิ่งเนี่ย ฟังก์ชันต้องเปลี่ยนด้วย อันนี้เรียกว่าราบ ถ้าตกราบหมายความว่า หมายความว่าดูนะแป๊บนึงอ่ะสีเขียว อันนี้คือตกราบ ราบ เช่น เช่นเออมีตัวอย่างเช่น อ่า ex หนึ่ง ex หนึ่ง สังเกตว่าถ้าเชอร์เป็นไซน์ของ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบนะ ถ้าเป็นไซน์สองร้อยสิบเนี่ย ถ้าเราเป็นทำเป็นมุมราบก่อน มุมราบสองร้อยสิบนี้มันก็อยู่ประมาณ quadrant ที่สามเนาะ ประมาณอยู่ใน quadrant ที่สามถูกปะหนึ่งภาพ อ๋อ อ่ะ เชอร์ก็จะเป็นมุมราบก่อน ดูนะ ถ้าเป็นมุมราบเชอร์ตกตรงร้อยแปดสิบ ก็คือตกไอ้ตรงสีเขียวตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ถูกปะตรงนี้ ถ้าตกตรงเนี้ย บวกไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สองร้อยสิบบวกไปอีกสามสิบถูกปะ คราวนี้ถ้าตกตรงเนี้ย มันยังเป็นฟังก์ชันเดิมอยู่ อ่ะ อันนี้เขียนก่อนนะว่าอันนี้มันเป็น quadrant ที่สาม ซึ่งค่า quadrant ที่สามเนี่ยค่าไซน์ติดอะไร ติดลบ แล้วยังเป็นฟังก์ชันเดิมด้วย ก็จะเป็นไซน์สามสิบ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบ หนึ่งส่วนสอง แต่แต่แต่ ถ้าเป็นฟังอันเนี้ยเห็นปะว่ามุมตรงเนี้ยมันตกตกราบ มุมตรงนี้มันตกราบ นี่ get ไหม คราวนี้ถ้ามันเป็นตกดิ่งนะคิดยังไง โจทย์เดียวกันเลย โจทย์เดียวกันเลย อ่ะ ตกดิ่งก็คิดเหมือนกันนี่แหละ แต่เป็นไซน์อะไร ไซน์อะไรเอ่ยที่มันใกล้กับ quadrant ที่สามหรือใกล้กับสองร้อยสิบ มันก็คือไซน์ของสองร้อยเจ็ดสิบนึกภาพนะ แล้วสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ลบไปอะไรเอ่ย ถึงจะได้ มุมสองร้อยสิบก็ลบไปหกสิบ
หกสิบ
อืม อันนี้มันอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ quadrant ที่ เอ่อ quadrant ที่สามถูกปะอยู่ใน quadrant ที่สามคราวนี้
มันเป็นแนวดิ่งใช่ไหมเชอร์เนี่ย
ใช่ สังเกตว่ามุมตรงนี้มันคือมุมดิ่ง นี่นี่สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันคืออยู่ตรงนี้ นี่คือมุมดิ่ง ทันไหมเนี่ย ถ้าเป็นมุมดิ่งอย่างเงี้ย เราพิจารณาค่าไซน์ก่อน ค่าไซน์ในข้อนี้มันต้องติดลบ เพราะว่ามันอยู่ใน quadrant ที่สามนึกภาพนะ แต่แต่เราจะถ้าพูดถึงมุมดิ่งเนี่ย ค่าไซน์ตัวเนี้ยมันต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น cos cos หกสิบแทน งงไหม ต่างกันแค่ตรงนั้นนะเนี่ย ต่างกันตรงที่เราพิจารณา ถ้าเราพิจารณามุมราบ มุมราบมันยังเป็นไซน์อยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราพิจารณามุมดิ่ง เราต้องเปลี่ยนไซน์ให้เป็น cos เป็นโคฟังก์ชัน อ่า โอเคนะ แต่ว่าไอ้บวกลบเนี่ย ไอ้ตรงบวกลบเนี่ย เห็นไหมครูยังพิจารณาฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชันเดิมคืออะไร คือไซน์ดูว่าไซน์ตรงเนี้ยมันติดลบไหม ไม่ได้ดูตรงนี้นะไม่ได้ดูค่า cos นะไอ้ตรงติดลบไม่ติดลบเนี่ยให้ดูตั้งแต่ไซน์ตรงเนี้ยดูตั้งแต่ quadrant ตรงเนี้ย ว่ามันติดลบไหมถ้าติดลบอ่ะติดลบตรงนี้ด้วย อ่ะลองดู cos หกสิบก็มีค่าเท่ากันก็คือ หนึ่งส่วนสองมันมีลบอยู่ข้างหน้าอ่ะมันมีค่าเท่ากันครับคิดแบบไหนก็ได้ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง อ่าเอาเป็น tan มั้ง เอาเป็น cos อ่ะเป็น cos ถ้าเป็น cos สองร้อยสิบ ถ้าเป็นมุมราบก็จะแตกเป็น cos ของร้อยแปดสิบ บวกไปอีกสามสิบถูกปะไอ้ตรงร้อยแปดสิบเนี่ยมันคือมุมราบ ไอ้เนี่ยมันตกตรงมุมราบนึกนึกภาพนะไอ้ตรงนี้คือร้อยแปดสิบ ตรงนี้คือสองร้อยเจ็ดสิบ ตกตรงมุมราบถูกปะถ้าเป็นมุมราบมันก็ยังเป็น cos อยู่ แต่ เครื่องหมายเนี่ยให้ดูตรงนี้ เครื่องหมายเนี่ยให้ดูตรงนี้มันอยู่ใน quadrant ที่สาม quadrant ที่สามต้องนึกก่อนว่า x ก็เป็นลบ y ก็เป็นลบแปลว่า cos กับ sin เนี่ยต้องเป็นลบทั้งคู่ถูกปะก็จะเป็น cos สามสิบ ซึ่ง cos สามสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับ root อะไร root สามส่วนสอง ติดลบ คราวนี้มาดูมุมที่เป็นในนี้มั่งเป็นมุมดิ่งมั่ง ครูต้องการสองร้อยสิบครูบอกว่าครูเอา cos ที่เป็นสองร้อยเจ็ดสิบมา ซึ่งไอ้สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันมันตกมุมดิ่งถูกปะมันเนี่ยมันตกมุมดิ่งสองร้อยเจ็ดสิบ ตกมุมดิ่ง ครูก็บวกเอ่อครูต้องลบมาเพื่อให้มันเป็นสองร้อยสิบก็ลบไปหกสิบ ก็จะเป็น คราวนี้ไปพิจารณา quadrant ซึ่งพิจารณา quadrant แล้วว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ใน quadrant ที่สาม ซึ่งอยู่ใน quadrant ที่สามหมายความว่าค่า cos ติดลบถูกปะอ่ะใส่ลบไปก่อนแต่เนื่องจากมันเป็นมุมดิ่ง เห็นเห็นสีส้มของเชอป่ะมันเป็นมุมดิ่งถ้ามันเป็นมุมดิ่งเนี่ยเราเปลี่ยนมันก่อน จาก cos เป็นอะไร เป็นไซน์ หกสิบ ไซน์หกสิบมีค่าเท่ากับ root อะไร root สามส่วนสอง เหมือนกันเห็นปะเท่ากันเลย โอเคไหมประมาณนี้ ทันไหม คราวนี้มาตรวจสูตรครับเขาบอกว่า อ่าดิ่งกับราบเลยนะพูดดิ่งดิ่งกับราบนะ มุมดิ่ง ราบ ข้อหนึ่ง ดูก่อนว่าเป็นมุมโตป่ะ เป็นมุมโตป่ะถ้าเป็นมุมโตมุมมุมโตหมายความว่ามุมที่เราไม่รู้จักอ่ะ สามสิบอย่างเงี้ยใช่มุมโตป่ะไม่ใช่เรารู้จักมันสี่ห้าอย่างเงี้ยเรารู้จักมัน เอ่อหกสิบอย่างเงี้ยเก้าสิบอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยเรารู้จักมันอันเนี้ยเราเรียกว่าไม่ไม่เรียกว่ามุมโต โอเคนะ คราวนี้ถ้ามันเป็นมุมโตครับขั้นต่อมาครับขั้นต่อมาขั้นที่สองก็คือเราต้องแตกครับ แตก แตกหมายความว่า แป๊บนึงนะ แตกหมายความว่า แตกมุมอย่างนี้ขั้นนี้ที่แตกมุม พอเราแตกเสร็จดูใคร ข้อที่สามดู quadrant ครับ ดู quadrant อืม quadrant พอดู quadrant เสร็จปุ๊บ ดู quadrant เพื่ออะไรเพื่อดูเครื่องหมายอ่ะดูเครื่องหมาย อ่าดูเครื่องหมาย ข้อที่สี่ครับ ถ้าดิ่ง ดิ่ง เปลี่ยนครับ เปลี่ยน ดิ่งเนี่ยหมายความว่าถ้าตกมุมดิ่งเนี่ย ให้นักเรียนเปลี่ยนไซน์ครับ เป็นอะไร เป็น cos หรือ cos เป็นไซน์โอเคป่ะ ถ้าเจอ sec ให้เปลี่ยนเป็น cosec ถามไหมเนี่ย ถ้าเจอ tan ให้เปลี่ยนเป็น cot แต่แต่ถ้าเจอมุมราบครับ เดิมครับ เดิมหมายความว่าถ้ามันเป็นไซน์ก็อะไร ก็เป็นไซน์งงไหม ถ้ามันเป็น cos ก็เป็นอะไร ก็เป็น cos เหมือนเดิม โอเคนะ ข้อที่ห้าครับ หาค่าครับ อืม อันนี้แหละหลักการการหา อันนี้โอเคไหม วันนี้เข้าใจขึ้นไหม ได้ป่ะ ได้ป่ะ ใช้ใช้สิทธิ์ การกิจในอาชวิน อาชิตะ วัฒนชัย สรุปแล้วไปวาดรูปอยู่นู้นแน่เลย ยังอยู่กันไหม อยู่กับเชอหรือเปล่า นี่ไงกูว่าแล้วมาวาดรูปตรงนี้นี่เอง <laughs> นี่ อันเนี้ยเข้าใจไหมอาชิตะ ได้ได้ไหมตรงนี้
ได้
อืม อันนี้เข้าใจคำว่ามุมดิ่งกับมุมราบแล้วเนาะ โอเค อันนี้เราเรียกว่าโคฟังชันไอ้ตรงมุมดิ่งเนี่ยเราเรียกว่าโคฟังชันโอเคเนาะ หรือถ้าถ้าอธิบายอีกนิดนึง เช่นเราเจอไซน์สามสิบ เราต้องรู้อัตโนมัติว่าไซน์สามสิบเนี่ยมันต้องเท่ากับ cos ใคร cos หกสิบ เชื่อรู้ได้ไง เชื่อเคยพูดแล้วว่าเชยเคยพิสูจน์ในรูปสามเหลี่ยมแล้ว ลองไปดูไอ้หน้านี้ ลองไปดูว่าทำไมมันเท่ากัน แล้วดูยังไงว่ามันเท่ากัน อ่า ลองลองไปดู เช่นนักเรียนสังเกตนะ นักเรียนสังเกตไซน์สี่ห้าเนี่ย กับ cos สี่ห้าเนี่ย มันเท่ากันไหม ไม่เชื่อลองไปดูก็ได้ไซน์หกสิบอย่างเงี้ย กับ cos สามสิบอย่างเงี้ย เท่ากันไหมลองไปดูก็ได้ว่าจริงไหม สังเกตนะว่าไอ้สองมุมนี้มันเป็นไง รวมกันแล้วมันได้ได้เท่าไหร่เก้าสิบ การที่จะเท่ากันนะได้เนี่ย ดูนะ เออ มันต้องมีความสัมพันธ์กัน ลองดู หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าครูเจอไซน์ห้าสิบสามครูถามว่ามันจะเท่ากับ cos อะไรนักเรียน อ่ะตอบนิดนึง ถ้าเจอไซน์ห้าสิบสามมันจะเท่ากับ cos อะไร หนึ่งภาพหนึ่งภาพ อยู่ไหมอาชิตะก็ได้อาชิตะก็ได้ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อ ยังอยู่กันไหม
อยู่อะ
เออ จะถามว่าถ้าเป็นไซน์ห้าสิบสามมันจะเท่ากับคอสอะไร มันต้องรวมกันได้เก้าสิบเท่ากับคอสอะไร
นะฮะ
อืม
สามสิบเจ็ดอะ
ถูกต้องครับสามเจ็ดโอเคป่ะ ออกข้อสอบอย่างนี้น่าจะทำได้เนาะ ไม่ได้ยากเกิน
ชิลเชิลชิลชิลอันนี้ชิล
อ่า คราวนี้คราวนี้รู้สึกว่าเรื่องนี้เราทำได้ เพราะว่าตอนสอบชัยสิทธิ์รู้สึกจะ รู้สึกออกมาห้าข้อชัยสิทธิ์ตอบถูกหมดเลย มนทาก็ทำได้ตอบถูกหมดเลย อ่ะ คราวนี้ลองลองมาแบบ สักข้อหนึ่ง อันนี้ไปทำเองนะไม่ยากนะ อันนี้คือแบบ แทนคืออะไร แทนคือข้ามฉากถูกปะ เออผู้ผิดข้ามชิด ข้ามของมุม A ถูกปะแทน A ข้ามของมุม A คือห้าส่วนสิบสองก็ต่อไปห้าส่วนสิบสอง ห้าส่วนสิบสองก็ประมาณนี้ทำประมาณนี้ ลองไปทำเองไม่ยาก ต่อมาดูหน้านี้ครับ อืม ดูหน้านี้ เจออย่างนี้คิดยังไง หลักการข้อนี้นักเรียนต้อง เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ พูดถึงองศาก่อน เพราะเราตอนนี้เรามองเรเดียนง่ายไปเลยถูกปะแต่คราวนี้โจทย์มันไม่ได้เป็นเรเดียนอย่างเดียวนึกภาพออกปะมันอาจจะเป็นองศาก็ได้ถูกปะอ่ะมันอาจจะเป็นองศาก็ได้ เราก็ต้องนึกก่อนว่าเฮ้ยไอองศาตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อ่ะ เช่น ครูวาดวงกลมอยู่วงหนึ่งมาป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 ามา อืมวงกลมวงหนึ่ง มีเส้นอยู่สองสองเส้นตัดกันเขาเรียกว่าระบบพิกัดฉาก คราวนี้ต้องนึกภาพนะว่า ถ้ามันตกตรงเนี้ย ถ้าตกตรงเนี้ย มันต้องเป็นมุมคู่ถูกปะอ่ะตกสองพายอย่างเงี้ย สองพายเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบถูกปะ ถ้าสี่พายล่ะ เจ็ดร้อยอะไรยี่สิบปะ เนี่ยเราต้องนึกภาพอย่างนี้ก่อน เพราะว่า มันไม่ได้ออกเป็นเรเดียนอย่างเดียวอย่างเช่นฝั่งนี้เป็นอะไรเป็นพายแปลว่าถ้าตกตรงนี้จะเป็นอะไรนะร้อยแปดสิบตรงนี้ล่ะ สามพายถูกปะมันจะตกเป็นมุมคี่นึกภาพวะตกเป็นมุมคี่ คราวนี้ถ้าตกไปอีกล่ะถ้าเป็นสามพายจะได้อะไร สามพายก็จะได้ห้าร้อยสี่สิบ เราต้องจำรูปให้ได้ก่อนต่อไป ห้าพายล่ะ ห้าพายก็จะได้เก้าร้อยลองคูณดู ห้าพายก็เหมือนกับว่าพายคือร้อยแปดสิบถูกปะเก้าร้อยแปดสิบคูณกับห้า ต่อไปก็เจ็ดพายถูกปะ เจ็ดพายตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งสองหกศูนย์ เก้าพายตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งหกสองศูนย์อ่ะ ทำให้คุณตาไว้เอาแค่เก้าพายพอ อ่า ต่อมาฝั่งนี้อ่ะ สองพาย ถ้าเป็นหกพายล่ะ หกพายก็จะเป็น อ่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ถ้าเป็นแปดพายล่ะ แปดพายก็เป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ถ้าเป็นสิบพายก็จะเป็น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ วิธีการหาก็คือถ้าเราอยากรู้ว่าสองพายคือเท่าไหร่ก็เอาสองเนี่ยคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ งงไหม จำได้ไหมว่ามุมคู่ตกฝั่งขวา มุมคี่ตกฝั่งซ้ายอย่าลืมนะ อ่ะคราวนี้มาดูเป็นที่เป็นองศามั้ง อืมที่เป็นองศามั้ง ข้อนี้เอาละสองข้อเดี๋ยวเราทำเอง เช่นเราเจอคอสหกร้อยเจ็ดสิบห้า เราดูก่อนว่า ไอ้คอสหกร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย มันน่าจะตกฝั่งไหน อืมห้าน่าจะตกฝั่งไหนสังเกตว่าคอสหกร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย มันเข้าใกล้สี่พายมันเข้าใกล้สี่พายก็คือเข้าใกล้ตัวนี้ เข้าใกล้ตัวนี้ ถูกปะมันเข้าใกล้ตัวนี้แปลว่าเราเอาตัวนี้มาคิดอ่าแปลว่ามันจะตกมุมคู่นึกภาพนะ แล้วลบก็คือตามลงมามันจะอยู่ใน quadrant ที่สี่อ่ะอย่างที่ข้อนี้เลย ก็จะเป็น cos สี่สิบห้า อ่า cos สี่สิบห้าซึ่ง cos สี่สิบห้าคือ root สองส่วนสอง ประเด็นเราต้องจำรูปนี้ให้ได้นี่ประมาณนี้คือมันมันไม่ต้องจำอ่ะเขาเรียกว่ามันใช้ความคุ้นเคย เราทำโจทย์เยอะๆมันจะขึ้นมาเอง ต่อมา ไซน์ของเก้าร้อยหกสิบอย่างเงี้ย ไซน์ของเก้าร้อยหกสิบเนี่ยเราก็ต้องนึกก่อนว่าเฮ้ยอะไรที่มันใกล้เคียงกับเก้าร้อยหกสิบวะนี่ไง ห้าพาย ถูกปะมันคือเก้าร้อย ก็จะเป็น cos คออ่าไซน์ผู้ผิดไซน์ของเก้าร้อย คราวนี้มันบวกไปหกสิบ นึกภาพนะเก้าร้อยเนี่ยมันตกฝั่งซ้ายเก้าร้อยมันตกฝั่งซ้าย บวกไปอีกหกสิบหรือทวนขึ้นไปหมายความว่าทวนขึ้นไปอยู่ใน quadrant ที่ไหน ที่สอง อันนี้ตามนี่ว่า ทวนทวนลงมาอยู่ใน quadrant ที่ไหน ที่สามอืม ทวนลงมานะบวกบวกคือทวนเนาะ อยู่ใน quadrant ที่สามแปลว่าอันนี้อยู่ใน quadrant ที่สาม เราก็ต้องนึกว่าอ๋ออยู่ใน quadrant ที่สามค่าไซน์ติดลบไหม ก็จะเป็นลบไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือหนึ่งส่วนใครหนึ่งสองมีลบอยู่ด้วยแค่นั้นเองประมาณนี้ยากไหมเนี่ยประมาณนี้ ประเด็นน่ะมันไม่ได้ยากตรงนั้นมันยากตรงนี้เนี่ย มันคุ้นเคยไหมเนี่ยไอ้เลขพวกเนี้ย มันยากตรงที่มันไม่ใช่เรเดียนอ่ะมันเป็นองศา ต่อมา หนึ่งหนึ่งสองสี่สองห้าเห็นปะ หนึ่งหนึ่งสองห้าเอ๊ะ เราจะเอาเลขอะไรเข้ามาดีหนึ่งหนึ่งสองห้า แน่นอนครับมันใกล้กับ ไอ้นี่อ่ะดูนะก็จะเป็น cos ของ หนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งพันแปดสิบดู ดูนะหนึ่งพันแปดสิบ นี่หนึ่งพันแปดสิบมันคือหกพายถูกปะคราวนี้มันบอกว่า มันต้องการหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแปลว่าต้องบวกเพิ่มเข้าไป บวกเพิ่มเข้าไปสี่สิบห้า บวกเพิ่มเข้าไปสี่สิบห้าอ่ะคราวนี้เป็นละ คราวนี้ไอ้หนึ่งพันแปดสิบเนี่ยมันเป็นมุมคู่หมายความว่าตกตรงคู่บวกก็คือทวนขึ้นไปแปลว่าอันนี้อยู่ quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่หนึ่งมันจะมองยากนิดนึงนะถ้าเป็นพวกองศา ก็จะเป็น cos อะไร cos ของสี่สิบห้า quadrant ที่หนึ่งก็คือเป็นบวกเนาะ cos สี่สิบห้าก็คือ root สองส่วนสอง คราวนี้เจอค่าไซน์ที่ติดลบจำได้ปะถ้าเจอไซน์ เจอไซน์เจอ อะไรที่มันเป็นไม่อ่าไม่ใช่ cos ไม่ใช่ cos กับไอเนี้ย sec อ่ะ เราสามารถดึงลบออกมาข้างนอกได้จำได้ปะ อ่าดึงออกมา สี่ศูนย์ห้า คราวนี้ไอ้สี่ศูนย์ห้ามันใกล้อะไรล่ะใกล้สามร้อยหกสิบถูกปะนึกภาพไหมมันใกล้สามร้อยหกสิบคือเราต้องนึกนึกภาพให้ออกเป็นองศามันถึงจะง่ายคือเนี่ยลองลองลองไปนั่งไล่ดูไล่ไปปุ๊บให้มันคุ้นตาไว้ว่ามันจะตกฝั่งไหน คราวนี้ มันเข้าใกล้อ่าเข้าใกล้สามร้อยหกสิบแล้วก็ไซน์เว้ย ไซน์สามร้อยหกสิบ อ่าสาม <laughs> บวกไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นไอ้นี่ เป็นเป็นสี่ร้อยห้าก็บวกไปอีกสี่สิบห้า อ่า จะเขียนห้าสิบสี่อะไรของเชอเนี่ย <laughs> อ้าวอ่ะคราวนี้ต้องนึกก่อนว่ามันอยู่ใน quadrant ไหนมันทวนถูกปะอ๋ออยู่ใน quadrant ที่หนึ่งไง ก็เป็นเหมือนเดิม สี่สิบห้าแต่ข้างหน้ามันมีลบอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วก็จะเป็นข้อนี้ก็จะตอบครับ
เราสามารถเขียนแบบสองพายบวกสี่สิบห้าได้ไหม
สองพายสี่สิบห้าได้ไหมมันเป็นองศาครับ คือถ้างั้นนะเราต้องแปลงตั้งแต่ตรงนี้เลยซึ่งมันแปลงยาก แปลงยาก
เป็นแบบนี้ดีกว่า
ถูกเป็นแบบนี้ดีกว่าถามว่าแปลงได้ไหมได้ครับที่เราเรียนไปเมื่อวานก็คือเรียนเรื่องนี้ นี่นี่นี่แปลงเป็นอะไร องศาแปลงเป็นเรเดียนก็คือพายส่วนร้อยแปดสิบอันนี้ก็แปลงได้ จริงๆก็แปลงได้แหละ อืมสี่ศูนย์ห้า ก็คูณกับ พายส่วนร้อยแหละ ร้อยแปดสิบโอ้โหต้องไปนั่งตัดอย่างเงี้ยเอาห้าตัดด้วย ห้าสามสิบห้าเว้ยเหลือสามสิบเว้ยเหลือหกเว้ยเอาห้าตัดได้แปดได้หนึ่งเว้ยเอาตัดเอาสามตัดอีกแล้วหนึ่ง เอาได้สองเอาสามตัดได้เก้าวะไม่ใช่ สามสองหก ยี่สิบเอ็ดกับสามเจ็ดอ่ะอะไรตัดได้แม่สามได้อีกเว้ยได้สี่ได้เก้าเว้ย หมดยัง มันจะได้เก้าพายครับส่วนสี่ อันนี้เราก็ทำได้เราก็ทำเป็นเรเดียนก่อนก็ได้อ่ะเราก็ต้องนั่งตัดอย่างเงี้ย ถ้าเราทำเป็นเรเดียนก่อนอ่ะ พอเราได้เก้าพายส่วนสี่ปุ๊บเราก็มองไปเลยเป็นสองพาย เอ่อ บวกไปพายส่วนสี่ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคป่ะและแล้วแต่ความลำบากเลยจะทำเป็นองศาหรือทำเป็นเรเดียนก็ได้โอเคนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำเป็นเรเดียนเนี่ยเราต้องเขียนเรเดียนตั้งแต่ตรงเนี้ย เราต้องไปนั่งคิดข้างนอกก่อน คือมาเขียน คือเขียนองศาอันหนึ่งเขียนเรเดียนอันหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนกันคือถ้าทำเป็นเรเดียนก็เรเดียนหมดเลยถ้าทำเป็นองศาก็คือองศาหมดเลยงงไหม อันนี้เป็นลบรูทสองส่วนสอง อันนี้เหมือนกันเนี่ยแต่เนี้ยทำเป็นเรเดียนจะมองง่าย ถ้าทำเป็นเรเดียนก็ทำเหมือนเดิม เนี่ย คูณกับอะไรร้อยแปดสิบ สามสามหกศูนย์คูณกับร้อยแปดสิบพายส่วนร้อยแปดสิบ แล้วตัดเหมือนเดิมปรับปรับแล้วก็หาอะไรไปตัดอ่ะสามตัด สามหก หนึ่งหนึ่งสองเอาสามได้อีกปะ เอาอะไรแม่แม่อะไรได้ตัดอีก แม่สองอ่ะเอาสองก่อนได้สาม สองได้ ห้า อ่าสิบสองได้หกแม่สามตัดได้ปะ สามหนึ่งสาม ยี่สิบหก ได้ปะแม่สามน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง มันจะได้ห้าห้าสิบหกพายส่วนใครส่วนสามประมาณนี้ อืม ก็ไปดูว่ามันกี่ครั้งเออ
งั้นแบบเชอร์ก็คงง่ายกว่า
ไม่ไม่ละเนี่ยมันเป็นอันเนี้ยก็ได้เนี่ยเราก็มองไปดิกี่รอบ สามปุ๊บปุ๊บกี่รอบมันอย่างนี้ก็ง่ายเลยเรื่องง่ายคือแล้วแต่ความลำบากของเราอะอยากทำแบบไหนทำเลยครับมันทำได้หลายวิธี หรือบางคนแบบห้าวให้บอกเลยผมไม่อยากตกมุมราบครับผมต้องการเหนือครับตกมุมดิ่งครับ <laughs> ได้ครับแล้วความลำบากเลยคือมันจะหาไงก็ได้เก็ตไหมแต่ต้องอ่านโจทย์ดีๆนะอย่างเช่นข้อเนี้ยข้อสามเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยการหาค่าของฟังก์ชันคำว่าค่าเนี่ยมันต้องตอบออกมาเป็นตัวเลข แต่แต่ถ้ามันโจทย์มันถามว่า จงเขียนฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมนี้ให้อยู่ในรูปนี้หมายความว่าไงหมายความว่าพอถอดออกมาอย่างเงี้ย ข้อนี้อย่างเช่นข้อนี้ มันจะได้ไซน์ ดูนะไซน์ยี่สิบ ร้อยแปดสิบบวกไปยี่สิบอยู่ในคอลัมน์ที่สามไซน์ติดลบ ทันไหมทันไหม ข้อนี้ตอบเท่านี้เลย รู้อ่ะ รู้ไหมว่าไซน์ยี่สิบมีค่าเท่าไหร่ ไม่รู้ ถูกปะไม่รู้ ทันไหม ไซน์ยี่สิบมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้อันเนี้ยมันบอกว่าต้องเขียนฟังก์ชันตรีโกณมิตินี่แหละ อันเนี้ยเราต้องตอบเท่านี้เลย ไม่ต้องหาค่ามัน เพราะว่าไซน์ยี่สิบเนี่ย เราต้องไปเปิดละ เปิดเขาเรียกว่า อันนี้ อันนี้เส้นกิจไม่ใช่ ต้องไปเปิดตารางว่าไอ้ไซน์ยี่สิบเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ใส่ตารางมาให้ ก็ตอบเท่านี้ไปเลย โอเคเนาะ อ่ะลองไปทำเอง ไม่ยาก ไม่ยาก